อ้าวสวัสดีครับ วันนี้ว่างหน่อยนะครับ ก็ เลยมาลองทำคลิปสอนขับรถไฟดูนะครับ เกมเป็นเอ่อ Densha de go สามนะครับ ของขับรถไฟฟ้าญี่ปุ่นนะครับ แต่จริงๆมันก็มีรถดีเซลด้วยครับ ก็ เอ่อเป็นเกมที่ในตำนานของ PlayStation นะครับอ่าอันนี้จะเป็นภาคสองละ จริงๆแล้วเนี่ย วันนี้จะมาสอนในตัว KIHA ห้าสิบแปด นะฮะ ก็คือ มันจะมีตั้งแต่เพย์หนึ่งแล้วฮะ แต่ว่าให้ขับแบบนิดเดียวนะครับ หลายคนก็ติดใจครับ จริงๆในภาคมันจะมาอยู่ในภาคนี้นะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่ภาพสวยที่สุดแล้วครับสำหรับขับ KIHA นะฮะ ก็เดี๋ยวมาลองเล่นกันเลยครับ ก็ตัว control ที่ผมใช้นะครับจะเป็นนี้นะครับ ของ เพย์ สองเลยครับ ตัวนี้ก็มีไฟโชว์นี่นะครับ นี้คันเร่งเบรกนะครับ แล้วก็ความพิเศษคือมันสามารถต่อตัวที่เอาไว้กดวูดนะครับเอ่อจะใช้เป็นขาเหยียบเลยเป็น foot switch นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าเกมกันดูนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ โหลดละรอโหลดแป๊บนึงนะครับ มาละ
通勤編。
เข้าโหมดแรกเลยนะครับ เข้าไปขับตรงเลย รอโหลดแป๊บนึงนะฮะ คือตัวเนี้ย KIHA ห้าสิบแปด จะแบบว่าคนไทยจะรู้จักเยอะครับ เพราะว่าเคยเอามาใช้ในไทยอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะ
モードを選んでください。
อ่ามาที่ตรงนี้นะครับ อันนี้จะอธิบายนิดนึงครับ ข้างบนเนี่ยเป็น free mode นะครับ ก็คือจะขับยังไงก็ได้นะครับ อาจจะกำหนดด้วยสถานีนะฮะ แต่พวกเราที่จะเล่นกันแบบโหมดปกติก็คือจะเป็น game mode นะครับ นี่นะฮะอันที่สองนะฮะ
地域を選んでください。
อ่าทีนี้นะครับ อันนี้ก็คือมาเลือกกันแล้วว่าจะวิ่งเส้นทางแถบไหนนะครับ ก็มีคิวชูนะครับ เขตคิวชู เขตคันโต แล้วก็เขตกิงคินะครับ KIHA ห้าสิบแปด จะอยู่กิงคินะครับ ก็อยู่อยู่บริเวณแถวๆเกียวโตเนี่ยนะฮะ
路線を選んでください。
อันนี้เลือกรถไฟนะครับ ผมเลือกไปตัวล่าง อ๋อ ตรงนี้นะครับ จะสามารถปรับเวลาได้นะครับ ว่าเราจะเลือกขับอันไหน อันแรกเนี่ยมันอ่านว่า real time นะครับ ก็คือเป็นตามเวลาจริงเลย สมมุติว่าเครื่องเราตั้งไว้กี่โมง ก็คือตัวเนี้ย จะขับได้ตามเวลานั้นเลย แต่ว่าเราจะเลือกด้วยตัวนี้นะฮะ บางคนไม่รู้นะฮะ นี่ครับ มีกลางคืน มีตอนเย็นนะครับ ตอนกลางวันนะครับ แล้วก็ตอนเช้าครับ ส่วนตัวผมจะชอบขับตอนกลางวันสุดแล้ว เพราะว่ามันวิวมันชัดดีนะฮะ เลือกเลยนะฮะ ตัวนี้วิ่งจากไหนผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าก็คือวิ่งเข้าเกียวโตครับ อ่าเขาจะบอกให้ปรับเป็นเอ่อเบรกโหมดที่ ก็คือเป็น emergency brake นะครับ ก็คือล็อกไว้ตอนเริ่มนะฮะ เดี๋ยวมาดูครับว่าจะเละหรือจะจะดีนะครับ ผมว่าไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกันครับเกมนี้ วันนี้นึกได้ก็ลองดูฮะ นี่ครับที่เราจะขับนะครับ KIHA ห้าสิบแปดเห็นไหมฮะ ชัดเลย อ่า ตรงนี้ นะครับ เริ่มต้น เดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงฮะ โอเค เราเข้ามาในรถไฟแล้วนะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวบอกความอ่า ตัว throttle นะครับ หรือว่าคันเร่งว่าเราเร่งในระดับอะไร จะมีห้า step นะครับ ตามตัวนี้เลยนะฮะ ก็ตัวนี้จะบอกเวลาที่เราต้องถึงสถานีหน้านะครับ ตัวนี้บอกเวลาปัจจุบันนะครับ ว่าตอนนี้รถไฟเราอยู่เนี่ยเริ่มต้นที่กี่โมงนะฮะ แล้วก็ตัวนี้บอกรุ่นที่เราขับนะครับ เป็น KIHA ห้าสิบแปด นะครับ ตัวนี้บอกคะแนนนะครับ คะแนนที่จะถูกหักออกไปเวลาตัดแต้มนะฮะ เวลาที่เราทำผิดพลาดหรือจอดเลยหรืออะไรก็ตามนะฮะ อันนี้เป็นรูปรถไฟที่เราขับ อันนี้ก็คือเป็นโชว์ครับว่าเราใส่เบรกระดับไหนนะฮะ นี้ก็โชว์สัญญาณไฟเขียวนะครับ ภาษาญี่ปุ่นก็ชิงโกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระยะทางสถานีหน้านะครับ ถ้าเป็นสีน้ำเงินเนี่ยเอ่อไม่ต้องจอดครับ แต่ถ้าสีเขียวสถานีหน้าต้องจอดนะครับ ซึ่งเส้นทางนี้ต้องจอดทุกสถานีครับ เพราะว่าเป็นเหมือนรถ เอ่อ เรียกว่า รถชานเมืองครับ รถหวานเย็นประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้บอกความเร็วนะครับ รู้กันอยู่แล้ว อ่ะ มาเริ่มกันเลยครับ ขั้นแรกปลดเบรกนะครับ ไฟติดแล้วนะครับ ประตูปิดแล้ว ออกตัว ค่อยๆออกตัวนะครับ ทุกอย่างจะมีผลกับคะแนนตอนท้ายหมดนะฮะ หนึ่งก่อนนะครับ แล้วดึงห้าครับ ไฟเขียวนะครับ ไปแล้วครับ สถานีบ้านนอกสักแห่งนะครับ ใกล้ๆเกียวโต เดี๋ยวผ่านทางตัดแล้วฮะ บูดนิดนึง ไฟเขียวนะครับ ที่ญี่ปุ่นก็จะเป็นการชี้นะครับ เป็นการเตือนตัวเองย้ำอีกครั้งว่า เรากำลังจะทำอะไรแล้วเราเห็นอะไรนะครับนี่ครับ ไฟเขียวเห็นไหมฮะ อ่า หกสิบแล้วผ่อนเลยครับ อีกห้าร้อยเมตรถึงสถานีหน้าละ อ่า บังคับความเร็วหกสิบนะครับ ผมลดมานิดนึง โอเค เตรียมเข้าจอดนะครับ อีกสามร้อยเมตร เบรกเป็นไม่ได้นะครับ ใช้แค่ประมาณถึงสเต็ปหกพอนะครับ เพื่อความนุ่มนวลนะครับ อย่าไปดึงถึงแปดนะฮะ อ่า มีนักเรียนยืนนะครับ เดี๋ยวต้องหวูดบอกซะหน่อย อ่า ถอยเลยครับ อ่า โดนตัดแต้มแล้วครับ ต้องเอาคืนหน่อยครับ จอดให้ตรงนะฮะ โอเค ได้คะแนนคืนมาหน่อยนึงครับ ครับ ระยะสี่เซนติเมตร ได้คะแนนเพิ่มสองคะแนนนะครับ เนี่ยฮะ รวมแล้วสองคะแนน โอเค สถานีต่อไปนะครับ อ่า ขึ้นไม่ทันแล้วน้อง โอเคครับ ป่า ถึงห้าเลย ความเร็วหกสิบนะครับ ไฟเขียว เส้นทางช่วงนี้จะค่อนข้างสวยนะครับ ว่าเป็นทางเดี่ยวนะครับ จะคล้ายๆรถไฟไทยนิดหนึ่งฮะ เสียดายนะครับที่ยุคนี้เกมแนวนี้น้อยลงเรื่อยๆนะครับ จากแบบหมายถึงว่าจากญี่ปุ่นนะฮะที่แบบภาพสวยๆเลยเนี่ย อ่าครับ ตรงนี้เป็นทางลาดนะครับ เราจะปล่อยไหลเลย ใช้ความเร็วไม่เกินหกสิบห้าอ่าห้าสิบห้านะครับ ต้องรีบเบรกนะครับ ก่อนเข้า มีสัญลักษณ์บูดนะครับ เมื่อกี้นะครับ กากบาท ต้องอย่าลืมนะครับ ไม่งั้นจะโดนตัดแต้มนะฮะ ก่อนเข้าอุโมงค์เนี่ย Densha de go เนี่ยต้องพยายามบูดครับ เราจะได้คะแนนเพิ่มนี่เห็นไหมฮะ ครับ อันนี้เมื่อกี้ก็คือสัญลักษณ์ที่โชว์ว่า เอ่อไม่มีการจำกัดความเร็วนะครับ จะใช้เท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่จริงๆก็ไหลๆไปอย่างเงี้ยฮะ ไม่ต้องเร็วมากนะครับ เพราะว่าโค้งเยอะนะฮะ อ่า เข้าอุโมงค์ลองบูดดูครับ เผื่อได้คะแนน ครับ สัญญาณไฟเขียวนะครับ เข้าอุโมงค์นะครับ ได้อีกหนึ่งคะแนนละ ถึงสถานีนะครับ เนี่ยเป็นสถานีริมน้ำนะครับ สองร้อยเมตร การเบรกไม่มีสูตรตายตัวนะครับ นี้อยู่ที่ประสบการณ์นะฮะ โอ้ยเลยไปนิดนึงครับ พูดเยอะครับสมาธิไม่ค่อยดี สองเมตรนะครับ โดนหักสองแต้มนะครับ ไม่เป็นไรยังไปต่อได้ สถานีที่เราจอดตรงเราจะได้ดาวนะฮะสังเกตนะครับ ไฟเขียวแล้วครับ มันเหมือนจะเป็นเกมที่ขับสบายๆครับ แต่จริงๆถ้าเล่นเอาแต้มนี่ซีเรียสมากครับเกมนี้ เราต้องไม่พลาดเลยฮะ แม้แต่เวลาวินาทีเดียวก็โดนหักคะแนนแล้วครับ จอดเลยแค่นิดเดียวนะครับ ก็โดนเหมือนกัน อ่า ขึ้นสะพานแล้ว เนื่องจากเมื่อกี้เรามาสายอ่าครับ สัญญาณเมื่อกี้คือเป็นเขตทางลาดนะฮะ ให้เราเบาคันเร่งนะครับ ปล่อยไหลไปเลยครับ ไม่ต้องเร่งแล้ว ความเร็วหกสิบนะครับ ถ้าใช้เกินจะโดนตัดแต้มทันที อ่า สัญลักษณ์บูดนะครับเมื่อกี้ สี่สิบห้านะครับ นะครับ มีการเข้าประแจนะครับ ก็ใช้ความเร็วไม่สูงนะครับ
今の嵐山、
อันนี้จะ
嵐山です。
ไม่มีการจำกัดความเร็วนะครับ แต่ว่าเราก็ยังต้องปล่อยไหลครับ เพราะเป็นเขตสถานีนะฮะ เตรียมจอด โอ้ยผมเบรกเลยไปนิดนึงครับ เลยไป step หนึ่งครับ โลกไปนิดหนึ่งโดนหักห้าแต้มนะครับ เพราะว่ามันไปใส่ เอ่อ emergency brake นะครับนะครับ ลองดูว่าจะได้รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ถ้าเรา ทำพลาดในกรณีต่างๆนะฮะ ไฟเขียวสัญญาณติดไป
次は太秦、太秦です。
โกจิโกะนะครับ ห้าสิบห้า ไคโจะนะครับ ไม่มีการจำกัดความเร็วแล้ววิ่งได้เลย จริงๆเส้นทางนี้ค่อนข้างยากนะครับ หกสิบ นะครับ เอาเวลาคืนไม่ได้เลยฮะ เพราะว่าถูกจำกัดความเร็วตลอด มีทางเดียวครับ เอาเวลาคืนคือต้องไหลเข้าแล้วไปเบรกหนักๆข้างหน้านะครับ ว้าจอดเลยครับ เละเลยครับคราวนี้ นี่ครับ กรณีเราอย่างนี้นะครับ รถเขาจะถอยมาให้นะครับ แล้วก็ จะถูกตัดแต้มเกลี้ยงครับ แบบนี้ เรียบร้อยครับ ไม่เป็นไรครับ อันนี้ไม่ใช่ตู้เกมเราเล่นใหม่ได้ตลอดนะครับ ประตูปิดสัญญาณประตูเรียบร้อยมาไป ชิงโก้ไฟเขียว เห็นป้ายความเร็วแล้วครับ หกสิบ นะครับ ไคโจนะครับ ไปเลย ไม่มีการจำกัดความเร็วแล้ว
次は花園、花園です。
ตรงนี้จะเป็นทางที่อยู่ยกระดับนะครับ ทางสูงนะครับ ทางเดี่ยวด้วย เดี๋ยวมาแก้ตัวสถานีหน้าครับนิดนึง เราต้องดูเวลาด้วยนะครับว่าเลทหรือเปล่านะครับ ความโหดคือหักเป็นวินาทีนะฮะ ถึงก่อนก็ไม่ได้นะครับ ถึงช้าก็โดนหักนะครับ โอเคครับ แก้ตัวได้ละ ได้คะแนนเพิ่มละ เบรกแรงไปนิดนะฮะ ตรงนี้จะไม่โดนตัดแต้มครับ ถ้าเบรกแรงนะครับ แต่ว่าจะไปโดนตอนหลังนะครับ เนี่ยครับ ถึงเร็วก็จะโดนไฟเหลืองครับ เสาเหลืองนะครับ สี่สิบห้า นะครับ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยเข้าสถานีเลทนะฮะ โอเค สี่สิบห้า นะครับ ต้องอย่าลืมนะฮะ เราจะ เราจะเชื่อเสานะครับ เสาเป็นหลัก ไม่ใช่ เอ่อ หลักความเร็วนะครับ ถ้าเกินนี่ระบบจะตัดทันทีครับ เราก็จะรถไฟเราจะโดน เอ่อ จอดเลยนะฮะ อ่า เขียวแล้วครับ เร่งต่อได้ครับ แต่ก็ไม่เกิน หกสิบ นะฮะ อ่า เข้าโค้งครับ บูดหน่อย ห้าสิบ นะครับ โอเค สองร้อยเมตร เตรียม เวลาเหลือเยอะนะครับ เราก็จะเบรกช้าลงหน่อยนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนไฟเหลืองอีกนะครับ อันนี้กรณีเราเราเข้าเร็วเกินไปนะฮะ โอ้ เป๊ะครับ ได้คะแนนคืนละ ก็ประมาณนี้นะครับ เกมนี้นะครับ ก็เล่นดีๆก็สนุกมากเลยครับ ผมจะขับไปถึงเกียวโตเลยดีไหมฮะเนี่ย มาถึงนี่แล้วครับ ขับถึงให้ถึงเกียวโตแล้วกันครับ อีกสองสถานีนะครับ เพื่อนๆก็อยู่ดูก่อน อ้าว ฝนตกครับ เพิ่มโจทย์ความยากให้เราแล้วฮะ นี่ครับ มีเจ้าหน้าที่นะครับ เราก็ต้องหวูดบอกฮะ เนี่ยฮะ สัญญาณหวูดมาแล้ว พอฝนตกปุ๊บเนี่ยรางจะลื่นครับ ทีนี้จะเบรกยากละ ความเร็ว ห้าสิบห้า ครับ กดชื่อโกนะครับ ไฟเขียวครับ อ่า ไม่มีการจำกัดความเร็ว อ่ะ เป็นทางลาดนะฮะ นี่ครับ เราต้องดูมันจะบอกตลอดนะครับ ว่าอะไรยังไงนะฮะ ต้องดูเวลาด้วยนะครับ เหลืออีกประมาณ สามสิบห้า วินาทีนะครับ สี่ร้อย เมตร ตอนนี้เราเบรกยากนะครับ เราจะต้องใช้เวลาในการเบรกเยอะขึ้นนะฮะ ก็ต้องเบรกล่วงหน้าตั้งแต่เนิ่นๆหน่อยนะครับ สองร้อย เมตรนะครับ นี่ครับ รถมาเบาๆก่อนนะฮะ นี่ครับ ป้ายนี้คือป้ายหยุดรถนะครับ โอเคครับ จอดตรงครับ เสียเวลาไปสี่วินาทีนะครับ ได้เพิ่มสองแต้มนะครับ โอเคครับ เราจะเข้าเกียวโตแล้วครับ สุดท้ายแล้ว นี่ครับ สถานีเกียวโต เดี๋ยวจะผ่านลงรถจากอุเมโคจิด้วยนะครับ อยู่ทางซ้ายมือนะฮะ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูครับ กดเบรกครับ ไฟเขียว อ่า ฝนหยุดแล้ว ขับง่ายแล้วทีนี้ ไปแล้วครับ ตอนนี้อยู่บนทางยกระดับนะฮะ ใครเคยไป เอ่อ พิพิธภัณฑ์เกียวโตนะครับ ที่ญี่ปุ่นนะครับ หรือว่าลงรถจากอุเมโคจินะครับ ตอนนี้จะเป็นเกียวโต Railway Museum แล้วเนี่ยครับ มันจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนี่เลย นี่ครับ เดี๋ยวเข้าโค้งนี้ละ หกสิบครับ เนี่ยครับ อยู่ซ้ายมือนี่ฮะ ตอนนั้นยังเป็นย่านสินค้าอยู่เลยครับ อันนี้จะเป็นเอ่อ โทไคโด Main Line นะครับ เส้นทางของรถไฟสายโทไคโดนะฮะ นี่ครับลงมานี่ครับ โอ้จากจะอยู่ด้านหลังเมื่อกี้นะครับ อันนี้เตรียมวิ่งเข้าเกียร์ตัวอ้าวสามสิบห้าแล้วครับ ซันจิโกะนะครับสามสิบห้า แสดงว่าประแจเยอะครับ เขตสถานีนะฮะ ต้องใช้ความเร็วต่ำนะครับ สามห้าครับผ่านโอเคเข้าแล้วฮะ
ご乗車ありがとうございました。まもなく終点京都です。お降りの際、車内落とし物、お忘れ物等ございませんよう、今一度お手前ご確認ください。まもなく終点京都です。
เราจะไหลเข้านะครับ เวลาเข้าชานจะไม่มีการใช้คันเร่งเพิ่มนะฮะ จะโดนตัดแต้มนะครับ อย่าไหลเข้าไปเนี่ยครับ นี่ครับ เป็นสุดทางเลยนะฮะตรงนี้ นี่ครับ มีพี่ผู้ชายยืนอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องหวูดบอกเขาหน่อยนะฮะ ล้ำเส้นเหลืองครับ นี่ครับ ถอยละ ความเร็วนิดนึง โอเคครับ เรียบร้อย โอเคครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็สนุกสนานนะครับ นิดนึง โอเคครับ ไว้คลิปหน้าเดี๋ยวจะลองดูนะฮะ